ดวงแม่นๆ ดวงรายปักษ์ในช่วงครึ่งเดือนหลังระหว่างวันที่ สิบหกถึงสามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ไม่ว่าจะเป็นเรื่องดวงการงาน ดวงการเงินหรือดวงความรัก ว่าแต่ดวงชะตาของแต่ละวันเกิดนั้นจะเป็นอย่างไรบ้าง มาฟังกัน สำหรับคนเกิดวันอาทิตย์ ทางด้านการงาน การงานของคุณในช่วงนี้มีเกณฑ์ที่จะปัง หันไปทางไหนก็มีแต่คนยื่นมือเข้ามาให้ความช่วยเหลือ เป็นช่วงที่คุณจะได้รับโอกาสดีๆจากผู้ใหญ่ให้รับผิดชอบงานที่สำคัญ ซึ่งงานนี้จะทำให้คุณมีชื่อเสียงหรือได้รับการยอมรับมากขึ้น ทางด้านการเงิน การเงินของคุณในช่วงนี้มีเกณฑ์ที่จะดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัด เป็นช่วงที่คุณจะสามารถหาเงินได้มากขึ้น มีเงินเก็บมากขึ้น สำหรับใครที่มีธุรกิจเป็นของตัวเองช่วงนี้ เป็นช่วงที่คุณค้าขายดี มีเกณฑ์ได้กำไรเป็นกอบเป็นกำ ทางด้านความรักคนมีคู่ในช่วงนี้ คุณและคนรักมีโอกาสที่จะได้เปิดใจคุยกันกับเรื่องเก่าๆที่เคยมีปัญหาสำหรับคนโสดในช่วงนี้ มีเกณฑ์ที่จะพัฒนาความสัมพันธ์กับคนที่คุณคุยอยู่ หวังว่าทุกคนจะนำคำทำนายไปเป็นแนวทางวางแผนชีวิต ควบคู่ไปกับการใช้สติ ตั้งอยู่บนความไม่ประมาท แล้วชีวิตจะราบรื่น ดวงเปิด ดวงปัง แน่นอน